สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวัน ซึ่งเป็นดวงประจำวันที่ 10 กันยายน 2565 นะครับ เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ การพยากรณ์ดวงรายวันนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงเฉพาะของผู้ใดนะครับ เพราะฉะนั้นในคำพยากรณ์จึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆ เพื่อเป็นพลังใจในการดำเนินชีวิตของท่านก็พอนะครับ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ Justice 1ถ้วยและก็ The Chariot นะครับ วันนี้ก็จะทุ่มเทกับการทำงานอีกวันหนึ่งของชาววันอาทิตย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานราชการหรือว่าจะเป็นธุรกิจเอกชนส่วนตัวก็ตามนะครับ ก็จะมีการตัดสินใจอย่างรอบคอบที่เกี่ยวกับ การเที่ยงตรงยุติธรรม จะมีการทำสัญญาใดๆก็ จะเป็นการเริ่มต้นในเรื่องของธุรกิจใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ บางท่านก็จะทำธุรกิจที่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกิดขึ้นก็ได้ บางท่านก็อาจจะต้องเดินทางไกลนะครับ ไปทำงานถึงต่างประเทศก็ได้ ก็ จะเป็นงานหรือธุรกิจที่ต้องมีการแข่งขัน มีการต่อสู้ นะครับ ต่อสู้อย่างเข้มข้นเป็นอย่างมาก แต่ก็จะได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นก็มีความมั่นคงดี รายได้ที่มีเข้ามาจากการทุ่มเททำงานนะครับ บางท่านก็จะได้รับเงินก้อนโตเกิดขึ้น หรือได้รับของถูกใจ หรืออาจจะได้บ้านได้รถก็ได้นะครับ แต่ก็มีรายจ่ายในวันนี้ที่อาจจะ จ่ายเกี่ยวกับในเรื่องของยวดยานพาหนะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับการเดินทางมากอยู่เช่นกันนะครับ ในเรื่องของความรักนั้นคนโสดก็อาจจะเจอรักแรกพบเกิดขึ้นนะครับ อาจจะพบได้จากการเดินทาง หรือบางท่านก็อาจจะได้มีพบกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นนะครับ ส่วนคนคบคนมีคู่นั้น ก็จะ เป็น ความรักความสัมพันธ์ต่างไกลนะครับ อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันในวันนี้ ที่มีภาระการงานที่ต้องทำให้เกิดการห่างกันก่อนนะครับ บางคู่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยอารมณ์ได้เช่นกันนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับราชินีถือถ้วย5ดาบและก็จัสติกนะครับ ชาววันจันทร์นั้นการงานก็มั่นคงดีนะครับทำงานทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี บางท่านวันนี้ ท่านอาจจะเกิด ขาดความมั่นใจในตัวเองขึ้นบ้างนะครับ ก็ระวังการมีปัญหาที่อาจจะเกิดกับเจ้านายก็ได้หรืออาจจะมีการทะเลาะกับผู้ร่วมงานหรือผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในวันนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องรักษาควบคุมอารมณ์ให้มีสติให้มากเข้าไว้นะครับ ทุกความถูกต้องยุติธรรมก็จะเกิดขึ้น ขอเพียงอย่าใช้อารมณ์ ที่จะก่อให้เกิดปัญหาบานปลายนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นวันนี้ จะใช้จ่ายเงินอย่างรู้คุณค่านะครับรู้สึกพอใจกับสิ่งที่ มีมากมีน้อยก็มีความพอใจนะครับ จะจัดการเรื่องเงินให้เกิดความสมดุลดี ส่วนคนที่มีการติดขัดในเรื่องของการเงินก็ จะไม่ค่อยยอมขอความช่วยเหลือจากผู้ใดนะครับก็อาจจะเป็นด้วยศักดิ์ศรีในตัวเองก็ได้นะครับ ในเรื่องของความรักคนโสดนะครับถ้ามีการเก็บตัวเงียบๆก็จะพบกับรักที่ดีๆได้ยากนะครับก็ต้องมีการเปิดตัวบ้างก้าวสังคมบ้างเพื่อเปิดโอกาส ให้ตนเองได้พบรักได้พบกับคนที่ถูกใจนะครับส่วนคนคบคนมีคู่ความรักก็มีความราบรื่นมีความสมดุลนะครับมีความเสมอภาคในความรักส่วนบางคู่ก็ต้องระวังนะครับที่อาจจะ มีทิฏฐิมีฮีโก้ใส่กัน ซึ่งต่างฝ่ายต่างอาจจะไม่ก็ยอมกันก็ได้นะครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ10ไม้เท้าอัศวินถือดาบและก็จัสติกนะครับ ภารกิจการงานวันนี้ก็มีมากมายที่ชาววันอังคารที่จะต้องเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควรนะครับแต่ก็สามารถที่จะจัดการทำสำเร็จเสร็จสิ้นได้ดี บางท่านอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคที่ท้าทายนะครับให้จัดการให้แก้ไขอย่างเร่งด่วน บางท่านก็อาจจะต้องเดินทางไปจัดการถึงต่างถิ่นต่างแดนนะครับ จัดการให้เกิดความสมดุลให้เกิดขึ้นให้เกิดความเหมาะสมขึ้น ทุกอย่างก็สามารถที่จะ จัดการสำเร็จเสร็จสิ้นได้ดี แต่อารมณ์ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าวู่วามอย่าใจร้อน การเงิน ก็มีเข้ามาเยอะในวันนี้นะครับกับการทำงานที่เหน็ดเหนื่อย แต่ก็มีรายจ่ายที่พุ่งสูงกับภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบอยู่เช่นกันนะครับ แต่ก็เกิดความสมดุลมีความลงตัวอย่างเหมาะสมดีนะครับ ในเรื่องของความรักคนโสดก็มีคนเข้ามาให้พิจารณานะครับแต่ก็ยังไม่ถูกอกถูกใจนัก จึงยังมุ่งมั่นในการที่จะทำงานอยู่มากกว่านะครับ ถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ก็จะ ยังไม่สนอกสนใจในเรื่องของความรักนะครับส่วนคนมีคู่คนคบกัน ก็มีงานเยอะก็เลยทำให้มีเวลากันน้อยนะครับบางท่านก็ ต้องเดินทางไกล ก็เลยต้องทำให้อยู่ห่างกันนะครับ ก็ต้องจัดสรรในเรื่องของเวลาให้กับความรักบ้างนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลในความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ9ไม้เท้า4ถ้วยและก็สแตรงนะครับ จากวันพุธก็ยังต้องมีความปวดหัวกับปัญหาที่ยังมีซ้ำๆเดิมๆอยู่นะครับที่ต้องจัดการแก้ไขต่อ ไปนะครับบางทีก็มีความรู้สึกท้อแท้บ้าง รู้สึกเบื่อบ้างนะครับกับปัญหาที่ยังไม่ยุติไม่จบสิ้นสักทีนะครับ ซ้ำยังทำให้การงานนั้นไม่ค่อยที่จะมีความคืบหน้าเติบโตดังที่ใจปรารถนานะครับ แต่อย่างไรก็ ชาววันพุธก็ยังมีความเข้มแข็งมีความอดทนในการที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นเป็นอย่างดีนะครับ และทุกอย่างก็จะ อยู่ในการควบคุมได้ดี ในเรื่องของการเงินนะครับก็เป็นผู้ที่หาเงินเก่งสามารถที่จะหาเงินได้หลายๆช่องทางนะครับหาเงินได้มามาก แต่ จะได้มาก็ต้องมีการทุ่มเทอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับจะไม่สามารถที่จะหามาได้ง่ายๆนัก แต่วันนี้ก็ระวังปัญหาในเรื่องของการเงินที่อาจจะมีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็ได้นะครับในเรื่องของความรักนั้น คนโสดก็อาจจะรู้สึกเบื่อในเรื่องของความรักนะครับที่จะไม่ค่อย ได้ดังใจหวังนักหวังอีกอย่างแต่กลับจะได้อีกอย่างหนึ่งนะครับจึงต้องใช้ความอดทนสูง บางที ก็จะคิดว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดีนะครับส่วนคนที่คบมีคู่นะครับความรักก็อาจจะมีความรู้สึก กับการที่อีกฝ่ายหนึ่งนั้นให้การควบคุมนะครับ ให้อยู่ในคอนโทรลของตนเอง หรือไม่ก็อีกฝ่ายหนึ่งก็ให้ความยินยอมให้อีกฝ่ายหนึ่งด้วยความเต็มใจนะครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ The Hierophant และก็สี่ดาบและก็ราชาถือถ้วยนะครับ วันนี้ชาววันพฤหัสบดีนะครับก็จะอยู่ในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ตลอดนะครับ กับการที่จะเฝ้าดูผลงาน กับงานที่อาจจะดูนิ่งๆกับงานที่อาจจะมีปัญหาสะดุดที่ทำให้ไม่ค่อยรื่นไหลนักนะครับ แต่ก็จะได้รับความเมตตาปราณีของผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ที่เข้ามาช่วยเหลือให้การปรึกษาให้คำแนะนำนะครับเพื่อให้งานนั้น ได้ดำเนินต่อไปด้วยความราบรื่นนะครับแม้จะไม่พุ่งตัว ในทันทีทันใดก็ตามนะครับแต่ก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป และก็จะก้าวหน้าเติบโตต่อไปตามลำดับขั้นตอนนะครับในเรื่องของการเงินนั้นก็มีใช้จ่ายไม่ขัดสนนะครับรายได้ก็มาจากความรู้ความสามารถ มีรายได้ที่มั่นคง ผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะครับสำหรับผู้ที่มีเรื่องติดขัดในเรื่องของการเงิน แต่วันนี้ก็อาจจะมีผู้เข้ามาขอความช่วยเหลือกับชาววันพฤหัสบดีนะครับที่จะให้ช่วยเหลือในเรื่องการเงินเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนความรักนะครับคนโสด ก็อาจจะต้องพักรักเอาไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าวันนี้คนโสดได้พบเจอใครก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะครับหรือบางที ก็อาจจะได้พบกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วได้ด้วยนะครับก็ขอให้ดูกันดีๆนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะได้มีพบกับชาวต่างชาติแถวแถวเอเชียได้เช่นกันนะครับส่วนคนคบคนมีคู่ก็มีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมีความเอื้ออาทรต่อกันดีนะครับส่วนคู่ที่มีความรักนิ่งๆเงียบๆนะครับ ถ้าหากว่ามีการรู้จักง้อ โดยการคิดว่าความรักไม่ใช่ทิฏฐิใส่กันหรือไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีนะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะ กลับมาดีต่อกันได้ด้วยดีนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ5เหรียญ2ดาบและก็เดอะมูนนะครับ ชาววันศุกร์ก็อาจจะเกิดความยุ่งยากลำบากใจขึ้นนะครับในเรื่องของการงานในวันนี้ ที่อาจจะเกิดความคิดย้อนแย้งขึ้นหรือเกิดความคิดต่อต้านกันเองในใจของตนนะครับอาจจะด้วยความกังวลต่างๆที่ทำให้คิดมากในสถานการณ์ต่างๆนะครับ แต่การงานสื่อสารต่างๆหรือว่าจะเป็นงานออนไลน์นะครับก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาบ้างก็ตามนะครับ ในเรื่องของการเงินบางท่านก็อาจจะ มีความล่าช้าขึ้นในเรื่องของการเงินในวันนี้นะครับที่อาจจะสาเหตุมาจากของเอกสารต่างๆที่อาจจะทำให้เกิดการล่าช้าในเรื่องของเงินขึ้นนะครับ บางคนมีเงินมากแต่ก็ไม่สามารถที่จะนำออกมาใช้จ่ายให้เกิดความคล่องมือคล่องตัวได้ในวันนี้นะครับ บางท่านก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะเสียทรัพย์สินเงินทอง ที่ท่านไม่พึงประสงค์ปรารถนาที่อยากจะเสียได้ ก็ให้มีความรอบคอบเอาไว้นะครับส่วนเรื่องความรักนั้นคนโสดก็มีความคิดกังวลในใจนะครับก็ยังยากนักที่จะตัดสินใจใดๆก็ทำให้เกิดความคิดลังเลอยู่นะครับว่าจะหาคู่หรือว่าจะอยู่โสดต่อไปดีนะครับ ส่วนคนคบคนมีคู่ก็อาจจะมีการทะเลาะกันด้วยเรื่องที่จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะครับโดยเรื่องไม่เป็นเรื่อง หรือมีความคิดฟุ้งซ่านที่อาจจะคิดเกินไปเกินกว่าเหตุเป็นจริงก็ได้นะครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ9เหรียญ Justice และก็ The Hierophant นะครับ การงานที่มีความมั่นคงงานที่ดี ที่ทำด้วยความขยันขันแข็งทุ่มเทให้เกิดงานที่ดีนะครับก็ยังให้ผลงานออกมาดี ก็มีความสมดุลเป็นอย่างดีนะครับผู้ใหญ่ก็ให้การส่งเสริมสนับสนุนให้การดูแลช่วยเหลืออยู่เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นก็มั่นคงมั่งคั่งนะครับอุดมสมบูรณ์ มีความรุ่งเรืองดี อาจโชคดีที่จะได้รถได้บ้านนะครับในวันนี้ วันนี้ก็อาจจะคิดไปทำบุญนะครับเพื่อเพิ่มพลังบุญให้มีมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของความรักนั้นคนโสดก็ยังหาคู่ยากนะครับที่อาจจะเลือกเยอะสักหน่อยนะครับถ้าหากว่าไม่ถูกใจก็ยังไม่ตัดสินใจที่จะมีรัก ก็ยังอยู่กับตัวเองอย่างมีความสุขนะครับส่วนคนคบคนมีคู่ ก็เป็นรักแบบผู้ใหญ่เสียมากกว่านะครับ ที่รักเป็นไปอย่างถูกต้องเที่ยงธรรมมีความสมดุลต่อกัน ก็ดูจะไม่หวือหวาไม่ค่อยหวานแหววต่อกันนักนะครับ การพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 10 กันยายน 2565 ดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิด ผมหมอหยุ่นก็ได้พยากรณ์ครบทั้ง 7 วันเกิดแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณสวัสดีครับ